สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ มาพบกับดวงในเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันค่ะ มาเริ่มดูดวงกันเลยค่ะ หนึ่งเหรียญนะคะ สิบดาบ The Chariot นะคะ แปดเหรียญ แปดดาบนะคะ The Death นะคะ ราชินีถือเหรียญนะคะ สามถ้วย เด็กถือถ้วยนะคะ สเตนนะคะ มาเริ่มดูที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ ชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนนี้เป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยอยากจะจับเงินจับทอง อยากจะมีเงินก้อนเข้ามาไว้จับจ่ายใช้สอย หรือบางท่านเนี่ยเป็นช่วงที่คุณคิดนะคะ ว่าอยากจะถูกรางวัล อยากจะถูกหวย อยากจะได้เงินจากลอตเตอรี่มาไว้ใช้จ่ายนู่นนี่นั่นนะคะ ในบางท่านเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภได้นะคะ ในช่วงเดือนนี้ หรือไม่เนี่ยบางท่านก็อาจจะมีคนเนี่ยคอยอุปถัมภ์ อาจจะเป็นคู่รักคนรักของคุณน่ะ ให้เงินให้ทองคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณนะคะ ทางด้านการเงินของชาวราศีพฤษภเนี่ย การเงินของคุณเนี่ย ที่ผ่านมามันอาจจะค่อนข้างมีความติดขัดนะคะ เหมือนเข้าซ้ายออกขวา เข้าปุ๊บก็มีเรื่องให้จ่ายออกปั๊บ จริงๆแล้วว่ารายจ่ายตรงนั้นมันอาจจะเป็นรายจ่ายที่คุณเนี่ยค่อนข้างแบบฟุ่มเฟือยนะ ในบางอย่างอะ ถ้าแบบปรับลดได้อะ มันจะดีมากกว่านี้นะคะ แบบเหมือนแบ่งไปเก็บบ้างอะไรเงี้ย แต่โดยรวมแล้วว่าการเงินของชาวราศีพฤษภแม่หมอมองว่าคุณยังสามารถมีใช้จ่ายได้เรื่อยๆนะ บางท่านเนี่ย ในช่วงเนี้ยด้วยความที่คุณเนี่ยอาจจะอยู่เป็นโสด ยิ่งโสดเนี่ยยิ่งมีตังค์นะคะ ชาวราศีพฤษภ หรือบางท่านเนี่ยเป็นช่วงที่คุณเหมือนแบบว่าหยิบจับอะไรก็มักจะราบรื่นได้ลาภลอยนะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะ ชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นะคะ บางท่านเนี่ยช่วงเนี้ยคุณน่ะรู้สึกว่าอยากจะเดินทางนะ หรือไม่ก็อยากจะไปพักผ่อนหย่อนใจ อยากจะไปต่างจังหวัดเดินทางท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่เป็นไปตามใจที่คุณคิดนะคะ มันต้องแบบเหมือนรอไปก่อนสักระยะหนึ่งอะ เหมือนบางทีคุณวางแผนจองโรงแรมนู่นนี่นั่นแล้วมันอาจจะมีเหตุให้ต้องติดขัด หรือว่าไม่เป็นไปตามใจที่คุณแบบวางแผนไว้ หรือไม่บางท่านเนี่ยอาจจะมีการยื่นวันลาแบบ ห้า วัน แต่อาจจะได้วันหยุดพักแค่ สอง วันถึง สาม วันประมาณนี้นะคะ ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นเนี้ย ชาวราศีพฤษภเนี่ย บางครั้งอะตัวคุณทำอะไรอะ คุณ คุณต้องแบบเหมือนดูคอยระวังด้วยนะคะ ในช่วงเดือนเนี้ย มันเหมือนบางครั้งอะ คุณไม่ได้ทำ คุณไม่ได้แบบไปก่อเหตุสร้างเรื่องอะไรอะ แต่เรื่องนั้นน่ะมันอาจจะมาถึงตัวคุณเอง ทั้งๆที่คุณเนี่ยไม่ได้ตั้งใจหรือว่าไม่ได้รับรู้ ไม่ได้เป็นผู้กระทำในเหตุการณ์นั้น แต่คุณต้องเป็นผู้ชดใช้นะคะ ระวังไว้ด้วยเกี่ยวกับ เหมือนการถูกหลอกถูกโกงเนี่ยก็มีส่วนเหมือนกันนะ คุณเนี่ยอาจจะเป็นแบบเหมือนเป็นช่วงที่มันไม่ค่อยพอใจในตัวเองอะบางครั้งนะ เหมือนแบบสิ่งที่เรามีอยู่อะ แม่หมอมองว่าบางอย่างอะมันโอเคแล้วนะ แต่ตัวคุณเองอะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบเหมือนอารมณ์ฟุ้งเฟ้อในบางครั้งอะ แบบอยากได้อยากมีต้องมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เกิดความนอยได้นะคะ แต่จริงๆแล้วอะที่คุณมีอยู่แม่หมอมองว่ามันก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ส่วนบางท่านเนี่ย คุณเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบวิตกกังวลในบางอย่างเนี่ย เวลาจะเริ่มทำอะไรจริงๆจังๆอะ คุณมักจะไม่มั่นใจในตัวเองว่าคุณเนี่ยแบบสามารถทำได้แน่นอนไหม หรือว่าคุณเนี่ยจะทำอะไรอะ คุณก็ค่อนข้างแบบลังเลโลเลใจนะคะ ในช่วงอนาคตเนี้ย แม่หมออยากให้คุณเนี่ยพยายามแบบเหมือนวางแผนการชีวิตไว้ล่วงหน้า เหมือนเวลาคุณจะทำอะไรอะ คุณจะสอบรับราชการ คุณจะทำงานนี้ คุณจะทำอะไรในวันพรุ่งนี้ ประมาณเนี้ย ทุกอย่างมันต้องมีแพลนอะ ชีวิตคุณอะ ถ้า ถ้าคุณเนี่ยไปตามใจตามอารมณ์เนี่ย มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยเครียดได้นะคะ คือแนะนำว่าต้องเขียนแพลนอะ ตัวคุณอะจะต้องมีแพลนในการทำอะไรอะ บางท่านเนี่ยเหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยรู้สึกแบบว่า อาจจะผ่านความเจ็บปวดในบางท่านเนี่ยอาจจะมีการแบบเลิกราหย่าร้าง มีความแบบว่าเหมือนเพิ่งมีอุบัติเหตุ หรือว่าผ่านเรื่องที่มันสะเทือนใจมา ทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างรู้สึกแบบเฟลกับหลายๆอย่างนะคะ ความรักในดวงคนโสดเนี่ย คนโสดแม่หมอมองว่าถ้าคุณเนี่ยอยากจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์น่ะ อาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอจากการทำงานติดต่อสื่อสารเนี่ย มีเกณฑ์ได้พบเจอ มีการได้เริ่มต้น ได้พัฒนา ได้คุยนะคะ แต่ให้ระวังตรงที่อดีตฝังใจอะ บางครั้งคุณไม่ค่อยเปิดใจยอมรับกับสิ่งใหม่ๆ หรือว่ายอมรับ คนใหม่ๆเข้ามานะคะ ในบางท่านเนี่ย แต่จริงๆโดยรวมแล้วว่าถ้า คุณเนี่ยอยากจะเริ่มต้นจริงๆอะ สามารถทำได้ แล้วก็มีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จ มีการพัฒนาต่อยอดความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ดวงคนมีคู่เนี่ย คนมีคู่เนี่ยแม่หมอก็ อืม มองว่าอย่างที่บอกนะ บางท่านเนี่ยอาจจะมีการแบบหันหลังให้กันเดินออกจากความสัมพันธ์ มีการแบบเลิกราหย่าร้างมาเนาะ ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกแบบ ไม่ค่อยโอเคนะคะ หรือบางท่านเนี่ยช่วงชีวิตคู่เนี่ยอาจจะมีเหตุให้ต้องไกลกันทำงานกันคนละที่ไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่ เป็นช่วงที่คุณกับคู่ของคุณเนี่ยค่อนข้างมีระยะห่างต่อกันนะคะ ทำให้บางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดความไม่ไว้วางใจหรือบางครั้งตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างแบบว่าแบบเครียดเกินอะ จำกัดเขาเกินไปอะ เหมือนว่าเขาทำอะไรเขาต้องรายงานเราตลอดเวลาประมาณนี้ มันจะส่งผลถึงความสัมพันธ์เนี่ยทำให้เครียดได้นะคะ วิธีแก้คือคุณต้องปล่อยวางแล้วก็แบบเหมือนชิลๆมากกว่านี้ ไม่ใช่แบบว่าตามตลอดประมาณนี้เนาะ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากจะแบบ กลับมาที่แบบห่างกัน แบบสุดท้ายจะเลิกกันไหมเนี่ยแม่หมอมองว่าคนที่มีคู่เนี่ยยังไม่เลิกกันนะ จริงๆแล้วคุณกับคู่ของคุณเนี่ยแหละก็คือคู่แท้แล้วแหละที่คบกันอยู่นะคะ ขอให้พยายามปรับความเข้าใจคุยกันด้วยเหตุและผลนะคะ ใจเย็นๆนะคะ สุขภาพร่างกายของชาวราศีพฤษภในช่วงนี้นะ สุขภาพของคุณเนี่ยแม่หมอมองว่ายังไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วยหรือว่าอุบัติเหตุร้ายแรงนะคะ อาจจะมีแค่ที่มันแบบเหมือน โรคทั่วไปอะปวดเข่าปวดหลัง ปวดข้อประมาณเนี้ย บางท่านเนี่ยอาจจะแบบทำงานออฟฟิศอะ ใช้ข้อมือเยอะนู่นนี่นั่นในการพิมพ์งานนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณแบบเหมือนปวดมืออะ แล้วก็ปวดหลังได้นะคะ ถ้าแบบว่าคุณรู้สึกว่าไม่โอเคแบบเหมือนเป็นเยอะอะ ที่คุณแบบเหมือนปวดหลังปวดเข่าปวดคอประมาณนี้คุณก็ควรไปเช็คดูด้วยนะคะ ว่ามันมีอะไรเกี่ยวกับระบบกล้ามเนื้อหรือเปล่าตรวจเช็คดูให้แน่ใจแต่แม่หมอมองว่าโดยรวมแล้วอะก็ยังถือว่า ไม่มีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงนะคะทางด้านสุขภาพ การงานแล้วก็ความสำเร็จของชาวราศีพฤษภนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยต้องสตรองนะ ในการทำงานเนี่ยมันมีปัญหาต่างๆมาให้คุณเนี่ยคอยปรับแก้ไข แต่คุณเนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะคะ คุณเป็นคนทำงานเก่ง บางท่านเนี่ยอาจจะมีการแบบโยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรืออาจจะได้เริ่มงานใหม่ๆ เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือว่าอาจจะต้องทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง เดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศประมาณเนี้ย การงานของคุณเนี่ยมีโอกาสพัฒนามากขึ้นนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ สิ่งต่างๆที่คุณคาดหวังไว้เนี่ย อนาคตที่แบบว่า อยากจะก้าวหน้ามากขึ้น มันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเอ็นดูอุปถัมภ์ดีนะคะ มาดูไพ่สรุปของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้กันนะ ไพ่สรุปของชาวราศีพฤษภนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ สามไม้เท้า พระราชาถือถ้วยนะคะ พระราชาถือเหรียญนะคะ เก้าไม้เท้า เด็กถือถ้วย หนึ่งเหรียญแน่นอนนะคะ มีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนนะคะ ชาวราศีพฤษภ บางท่านเนี่ยอาจจะถูกหวยได้เงินก้อนได้จับรางวัลใหญ่ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็สามไม้เท้าเนี่ยการงานธุรกิจต่างๆ บางท่านเนี่ยอาจจะมีมีเกณฑ์แบบเหมือนคิดอยากวางแผนอยากขยับขยายการงานนะ เหมือนขยับขยายธุรกิจ เป็นช่วงที่ทุกอย่างมันกำลังปรับเปลี่ยนแบบเติบโตขึ้นนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามลำดับ คุณเนี่ยมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์ดีมาก ไม่ว่าจะมีเรื่องลำบากหรือว่าอะไรอ่ะ จะมีคนเนี้ย ผู้ใหญ่ใจดีนะคอยให้ความช่วยเหลือ หรืออาจจะเป็นแฟนของคุณเนี่ยคอยให้แบบ คอยให้คำปรึกษา คอยให้การช่วยเหลือ หรือถ้าคุณขาดเงินขาดทองเนี่ย เขาจะคอย support คุณได้นะคะ การงานเนี่ยมันมีความเบื่อหน่ายแน่นอน ด้วยความที่มันจำเจ บางท่านอาจจะทำงานออฟฟิศเนี่ย มันเลยทำให้คุณได้แต่แบบบ่นอะเหนื่อยแบบ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ยังแบบทำงานไปเรื่อยๆแหละ มันเป็นช่วงแค่แบบ เหนื่อยๆเบื่อๆ แล้วก็เลยแบบบ่นๆไปนะคะ เกี่ยวกับการงาน เด็กถือถ้วยเนี่ย บางท่านเนี่ยบุตรหลานของคุณเนี่ยอาจจะให้โชคให้ลาภคุณได้นะคะ หรือไม่เนี่ยคุณก็อาจจะมีเกณฑ์มีสมาชิกใหม่เข้ามาในครอบครัว หรือไม่ก็อาจจะมีคนเนี่ยมาเซอร์ไพรส์ให้ของกำนัลคุณ มีเรื่องประหลาดใจเกิดขึ้นในรอบๆตัวคุณก็เป็นไปได้นะคะ สำหรับเดือนนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ